สภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ท่านประธานครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์สำเร็จปราณิชที่วันนี้ท่านมาตอบกระทู้สดด้วยตัวท่านเองนะครับก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญครับท่านประธานครับในเรื่องเกี่ยวกับ call center นะครับพวกสแกมเมอร์และรวมถึงการค้ามนุษย์ด้วยอันนี้เมื่อวานนี้เราเห็นครับว่าเป็นความพยายามและการผลักดันจริงๆของคณะรัฐมนตรีนะครับในโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในการที่เรามีการตัดไฟ ตัดน้ำมันรวมทั้งโทรคมนาคมสัญญาณต่างๆเป็นสิ่งที่ดีครับในการที่ประเทศไทยเราได้มีจุดยืนที่ชัดเจนในการที่จะจัดการเผชิญหน้ากับขบวนการต่างๆที่เป็นธุรกิจสีดำสีเทาตรงนี้อย่างชัดเจนอันนี้จริงๆต้องขออนุญาตถ้าถ้ามีสไลด์ออกมานะครับจะขอรูปภาพก่อนนะครับว่าการตัดไฟเป็นเป็นรูปภาพเลยนะครับ การตัดไฟต่างๆขอเปลี่ยนครับอันนี้ครับนี่คือชเวโกโกนะครับเป็นตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเราตอนก่อนที่จะตัดไฟนะครับไปเรื่อยๆนะครับรูปถัดไปครับอันนี้ตอนที่ยังไม่ตัดนะครับ ถัดไปครับถัดไปครับ ถัดไปครับสว่างไสวครับพอตัดไฟแล้วรูปเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่คือรูปภาพจากเมื่อวานนี้ชเวโกโกเป็นพื้นที่ call center คาสิโนสแกมเมอร์ที่เป็นพื้นที่ที่เขาบอกว่ามีการค้ามนุษย์อยู่ ก็ยังสว่างอยู่แต่อย่างน้อย ก็ลดลงไป ลดลงไปเยอะจริงๆต้องขอบคุณนะครับในจุดยืนของ ทาง รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรี รวมถึงคณะรัฐมนตรีต่างๆขอกลับไปที่ ที่เป็น รูปของน้ำมันนะครับคือพอหลังจากตัดไฟเสร็จเนี่ย เมื่อเช้านี้ ที่ผมได้รับข้อมูลมาจากคนในพื้นที่นะครับก็จะเห็นว่ามีพี่น้องฝั่งตรงข้ามฝั่งที่เมียนมาได้เข้ามาในประเทศไทยเริ่มมีการตุนเสบียงโดยเฉพาะน้ำมันต่างๆข้ามแดนเข้ามามีทั้งประชาชนคนธรรมดาแล้วก็มีทั้งพวกบริษัทนายหน้าต่างๆเริ่มมาเก็บกักตุนน้ำมันเพื่อเอาไปใช้เรื่องเกี่ยวกับ generator หรือเครื่องปั่นไฟในฝั่งตรงข้ามอันนี้ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเข้ามาในฝั่งไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับก็คือเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นครับว่ามันเป็นผลสำฤทธิ์จริงๆในเรื่องหนึ่งในการที่จะทำให้ฝั่งนู้นสะดุดไปในเรื่องเกี่ยว call center เรื่องเกี่ยวสแกมเมอร์การค้ามนุษย์ต่างๆหยุดไปแต่ท่านประธานครับขออนุญาตฝากเรียนท่านรัฐมนตรีครับขอสไลด์แรกครับ คือกว่าที่ท่านจะมีการตัดสินใจได้เนี่ย จริงๆแล้วผมเอาสั้นๆนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบ เอ็ดมกราคม เอายี่สิบสี่เลยดีกว่าวันที่ยี่สิบสี่มกราคมเนี่ย เริ่มที่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุล ได้ออกมาพูดว่าการตัดไฟนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกต้องกฟผ.ได้มีการเซ็นสัญญาร่วมกับทางบริษัทในฝั่งเมียนมา บอกว่าจริงๆเราไม่ใช่มหาดพม่า เราคงไม่สามารถไปตัดไฟตัดน้ำได้เพราะเขาทำถูกต้อง ตามกฎระเบียบต่างๆข้อสัญญาต่างๆวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็มาวันที่ สามสิบ มกราคมผู้ช่วยรัฐมนตรีของความมั่นคงของประเทศจีนเดินทางลงพื้นที่ จริงๆแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีต่างๆไม่ทราบเรื่องหรอกครับว่าเกิดอะไรขึ้น บอกว่าเป็นการ ประสานงานติดต่อกันระหว่างทางรัฐบาลจีนกับทางพื้นที่กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอะไรต่างๆไม่เกี่ยวข้อง วันที่ สามสิบ มกราคมสมช.ต้องยืนยันแหล่งการกระทำผิดอันนี้เป็นที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้บอกออกสื่อข่าวมา ท่านประธานครับจนวันที่สี่ ท่านนายกรัฐมนตรี โดยผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกตัดแน่ ไฟต่างๆจะไม่มีเราจะไม่ให้ สัญญาต่างๆห้าจุดที่เชียงรายผ่านไปท่าขี้เหล็กสองจุด ที่แม่สอดผ่านไปเมียวดีสองจุดที่พญากาญจนบุรีผ่านไปพญาตองสูหนึ่งจุดห้าจุดตัดแน่นอนวันที่ห้ากุมภาพันธ์เวลาเก้าโมงเช้ามีการทำพิธีกรรมต่างๆในการตัดไฟ ท่านประธานทราบไหมครับว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราคมเป็นต้นมา จนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นั้น ผมได้เข้าไปช่วยเหยื่อของการค้ามนุษย์ที่ท่านประธานก็ทราบดีเนื่องจากว่ามีเอกอัครราชทูตมาพบท่านประธาน ผมได้สัมภาษณ์เหยื่อของการค้ามนุษย์ เหยื่อแต่ละคนบอกครับชัดเจนครับว่า เดือนหนึ่งเดือน เหยื่อการค้ามนุษย์จะต้องทำโควต้าให้ได้ประมาณ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือเป็นเทียบเท่าเงินไทยคือเดือนละต่อคน หกแสนหกหมื่น บาท ต่อวันคิดเป็นเฉลี่ยวันละที่เขาจะต้องทำยอดให้ได้ สองหมื่นสองพัน บาท เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์รวมเป็นทั้งหมด สิบสาม วันขอสไลด์ขึ้นมาครับ เมื่อกี้เนี่ยครับ คิดเงินไปแล้วนะครับถ้าพูดตรงๆเนี่ย โลกเราใบนี้โดนพวกแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ย เอาเงินไปทั้งหมดเนี่ย รวมเป็นคือจริงๆตอนนี้มีมีคนที่เป็นเหยื่อประมาณ หนึ่งหมื่น คนผมเอาคร่าวๆสั้นๆนะครับแค่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้น สิบสาม วันที่ผ่านมาที่ท่านตัดสินใจโยนกันไปโยนกันมาว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ว่าท่านจะส่งไปให้สมสุดท้ายสมชหน่วยงานข้าราชการต้องรับผิดชอบในการเรียกประชุมตัดสินใจส่งไปให้รองนายกรัฐมนตรีแล้วตัดไฟให้ได้ในวันที่ห้า หนึ่งหมื่น คนเหยื่อที่อยู่ฝั่งนู้นที่เป็นพวกสแกมเมอร์เนี่ยรวมกันแล้ว สองพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท นี่คือ สิบสาม วันความล่าช้าในการตัดสินใจของรัฐบาลที่สั่งตัดไฟ ที่เป็นภัยความมั่นคงต่อโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทย การใช้ระยะเวลานั้นยาวนานมากเกินไป ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันกระทบต่อประเทศไทย อันนี้ค่าเสียหายนะครับจากการสั่งการของรัฐบาล ท่านประธานครับ ต้องขอประทานโทษที่ได้เอ่ยพูดได้นานพอสมควรเอาสไลด์ลงได้เลยนะครับ จริงแล้วก็อยากจะถามนะครับว่าหลังจากที่ประเทศไทยรัฐบาลไทยตัดสินใจที่ตัดไฟห้าจุดจากคู่สัญญากับประเทศเพื่อนบ้านประเทศในประเทศเมียนมา ท่านได้ประเมินหรือไม่ คำถามของผมเนี่ยครับท่านประธานต่อท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์ก็คือว่า ท่านได้ประเมินหรือไม่ กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นท่านว่าท่านจะสามารถป้องกันแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินี้ มันจะได้อย่างไรบ้าง ท่านว่าท่านสามารถตัดไฟตั้งแต่ต้นลมโดยการตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดสัญญาณโทรศัพท์ใช่หรือไม่ท่านประเมินว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง กับเรื่องขบวนการ ต่างๆเหล่านี้และรวมถึงวันนี้ครับท่านประธานครับฝากท่านรัฐมนตรีครับช่วยช่วยชี้แจงให้พวกเราทราบด้วย วันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์ท่านนายกรัฐมนตรี และท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงณปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่วันนี้ ท่านบอกได้ไหมครับ ท่านช่วยชี้แจงให้กับประชาชนทราบผ่านในสภาผู้แทนราษฎรนี้ ว่าท่านไปคุยอะไรกัน เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติมีการป้องกันอย่างไรบ้าง ในเรื่องนี้ขอบคุณครับท่านประธานคำถามแรกครับ
ครับ